สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ภาษาไทยน่ารู้ของเราในวันนี้ ครูก็มีนิทาน สนุกสนุกมาให้เด็กๆได้อ่านจับใจความกันอีกแล้วนะคะ นิทานในวันนี้เป็นนิทานที่มีคติสอนใจ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ในเรื่องกันก่อนนะคะ พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านกันเลยค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ในเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะ คำแรก เหยี่ยว คำว่าเหยี่ยวเป็นคำนาม หมายถึงนกที่อยู่ในตระกูลเดียวกับนกอินทรี ปากงุ้ม และคม เล็บยาวแหลม ล่าสัตว์กินเป็นอาหาร คำต่อมา ไก่แจ้ ไก่แจ้เป็นคำนาม หมายถึงไก่บ้าน พันธุ์พื้นเมืองของไทย สืบสายพันธุ์มาจากไก่ป่า ตัวเล็กกลม มีขนตามตัว และพุ่มหางน้อย สร้อยคอสั้น คำต่อมานะคะ เยาะเย้ย คำว่าเยาะเย้ยเป็นคำกริยา หมายถึง แสดงกิริยา พูด หรือซ้ำเติมให้เจ็บใจ ช้ำใจยิ่งขึ้น คำต่อมานะคะ คำว่าโฉบ โฉบเป็นคำกริยา หมายถึง โผลงมาคว้าหรือจับเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป คำต่อมา คำว่าลำพัง เป็นคำวิเศษหมายถึงเฉพาะตน ส่วนตัว หรือคนเดียว อย่างเช่น มาเพียงลำพัง คำต่อมานะคะ คำว่าเถียง เถียงเป็นคำกริยาหมายถึง พูดขัดหรือพูดแย้งหรือขัดกัน นะคะ คำต่อมา กระพือปีก คำว่ากระพือปีกเป็นคำกริยา หมายถึงขยับปีกขึ้นลงถี่ๆ เช่น ไก่เพศผู้ กระพือปีกก่อนขัน คำต่อมาคำว่ากำเริบ กำเริบเป็นคำกริยา หมายถึงเย่อหยิ่ง หรือแรงขึ้น คำต่อมา คำว่าเดือย เดือยเป็นคำนาม หมายถึง อวัยวะของไก่ตัวผู้ และนกบางชนิด อยู่บริเวณเหนือข้อตีนด้านหลัง รูปแหลม เรียว ใช้เป็นอาวุธ เป็นอย่างไรคะ คำศัพท์ยากไหมคะ เราจำเป็นต้องเรียนรู้คำศัพท์ เพื่อเป็นแนวทางในการอ่านจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้น ก่อนที่เราจะอ่านนิทาน ครูก็นำนิทานที่เป็นกลอนมาให้เด็กๆได้ลองอ่านกันบ้างนะคะ จะได้ไม่เบื่อ เริ่มกันเลยนะคะ นิทานเรื่องไก่แจ้กับเหยี่ยว ไก่แจ้สองตัว มัวแย่งที่กัน ตัวหนึ่งสุขสันต์ ชนะพลันลำพอง บินขึ้นกำแพง สำแดงความผยอง เหยี่ยวบินมาร้อง เสียงก้องโฉบไป นิทานเรื่องนี้ สอนดีใช่ไหม จะทำอะไร อย่าได้ลืมตัว ค่ะเด็กๆ อ่านนิทานแบบกลอนแล้ว เด็กๆเข้าใจเนื้อเรื่องไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจ คราวนี้ครูจะขยายเนื้อเรื่องออกเป็นร้อยแก้วให้นะคะ เด็กๆจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปอ่านกันเลยค่ะ เรื่องไก่แจ้กับเหยี่ยว ไก่แจ้สองตัวต่างเถียงกันด้วยแย่งที่หากิน ตัวหนึ่งต้องการหากินในลานบ้านแต่ลำพัง ไม่ให้มีใครเข้ามาแย่ง อีกตัวหนึ่งไม่ยอมจึงเกิดตีกันขึ้น ในมิช้ามินาน ตัวที่แพ้ ถูกคมเดือยเข้าที่หน้าเป็นแผลลึก สู้ต่อไปไม่ได้ ก็จำต้องวิ่งหนีไปซุกซ่อนอยู่ที่มุมกำแพง ไก่ตัวที่ชนะ เมื่อเห็นดังนั้น ก็มีใจกำเริบ ขึ้นไปกระพือปีกโก่งคอขัน เยาะเย้ยอยู่บนกำแพง ทันใดนั้น เหยี่ยวตัวหนึ่งกำลังหิว บินผ่านมาเห็นเข้า ก็โฉบเอาไก่ตัวนั้นไปกิน ไก่ตัวที่แพ้ เมื่อออกมาจากที่ซ่อน ไม่เห็นไก่ตัวที่ชนะ ก็เที่ยวคุ้ยเขี่ยหากินในลานบ้านแต่ลำพังได้ตามสบาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อทำอะไรได้สมหมายแล้ว อย่ากำเริบ ถ้ากำเริบนักมักมีภัยมาถึงตัวในภายหลัง เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆได้อ่านนิทานกันแล้ว เด็กๆอย่าทำตามอย่างไก่ตัวที่ชนะนะคะ เราต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน แล้วเราจะอยู่กันได้อย่างมีความสุข คราวนี้ครูจะให้เด็กๆลองมาเล่นเกม เรียงลำดับเหตุการณ์ตามเรื่องกันนะคะ โดยเด็กๆใส่หมายเลข 1-5 ลงหน้าข้อความนี้นะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้วมาเลยค่ะ เกมเรียงลำดับเหตุการณ์ ให้ใส่หมายเลขนะคะ เด็กๆหมายเลข 1-5 หน้าที่วงกลมให้ถูกต้อง ครูจะมีข้อความให้ 5 ข้อความ ครูจะอ่านข้อความนั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆค่อยมาพิจารณาเรียงกันว่าอันไหนควรจะเป็นเหตุการณ์ที่ 1 ข้อความแรกนะคะ เหยี่ยวโฉบไก่ตัวที่ชนะไปกิน ข้อความต่อมา ไก่ตัวที่แพ้หนีไปซ่อนตัวที่มุมกำแพง ข้อความต่อมานะคะ ไก่สองตัวตีกันเพราะแย่งที่หากิน ข้อความต่อมา ไก่ตัวที่ชนะลำพองใจบินขึ้นไปขันบนกำแพง ข้อความต่อมานะคะ นับแต่นั้นมา ไก่ตัวที่แพ้ออกหากินอย่างมีความสุข เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมนะ เด็กๆเตรียมเรียงหมายเลขนะคะว่าข้อความไหนจะเป็นข้อความอันดับที่ 1 เริ่มเลยค่ะ ไก่สองตัวตีกันเพราะแย่งที่หากินเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งถูกต้องค่ะ ไก่ตัวที่แพ้หนีไปซ่อนตัวที่มุมกำแพงเป็นเหตุการณ์ที่สองถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะ ไก่ตัวที่ชนะลำพองใจบินขึ้นไปขันบนกำแพง เป็นเหตุการณ์ที่สามถูกต้องค่ะเก่งมากนะคะ เหยี่ยวโฉบไก่ตัวที่ชนะไปกิน เป็นเหตุการณ์ที่สี่ถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะ นับแต่นั้นมาไก่ตัวที่แพ้ออกหาอาหารกินอย่างมีความสุข เป็นเหตุการณ์ที่ห้าถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆสามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ถูกต้อง ค่ะเมื่อเราเล่นเกมเรียงลำดับเหตุการณ์กันไปแล้ว คราวนี้เด็กๆลองมาทบทวนเรื่องไก่แจ้ กับเหยี่ยวด้วยการเติมคำที่หายไปกันดีกว่านะคะ ดูซิเราจะจำเนื้อเรื่องกันได้ไหม กิจกรรมนี้ครูตั้งชื่อให้ว่ากิจกรรมเติมให้เต็ม คุณครูจะอ่านนะคะแล้วก็ที่ว่างๆเดี๋ยวเด็กๆคอยเติมนะคะ ไก่แจ้ ตัว ต่างเถียง และตีกันด้วยเรื่อง อะไรนะ ตัวหนึ่งอยากหากินใน ไหนอะ ตามลำพัง ไก่ตัวที่แพ้หนีไป เขาหนีไปทำอะไร อยู่ที่มุมไหนเนาะ ไก่ตัวที่ชนะมีใจ ไก่ตัวที่ชนะมีใจยังไง ขึ้นไปกระพือปีก ขึ้นไปกระพือปีกที่ไหนอยู่บนไหนล่ะ จึงถูกอะไรคะโฉบเอาไปกิน ไก่ตัวที่อะไรนะออกมาจากที่ ไม่เห็นไก่ตัวที่ จึงคุ้ยเขี่ยหา อะไรคะ กินอย่างมีความสุข มาเติมกันเลยค่ะเด็กๆ เอานะ พร้อมนะ ไก่แจ้ เติมคำว่า2ตัว ถูกต้องค่ะ ต่างเถียงและตีกันด้วยเรื่อง แย่งที่หากิน ถูกต้องค่ะ เก่งจังเลย ตัวหนึ่งอยากหากินในลานบ้าน ถูกต้องค่ะ ตามลำพัง ไก่ตัวที่แพ้หนีไป เติมคำว่าซุกซ่อน เก่งมากค่ะ อยู่ที่มุมกำแพง เติมคำว่ากำแพงถูกต้องนะคะ ไก่ตัวที่ชนะมีใจ มีใจยังไง เติมคำว่ากำเริบ ขึ้นไปกระพือปีก และทำอะไรล่ะ เติมคำว่าโกงคอขัน เยี่ยมมากค่ะ อยู่บนไหน อยู่บน เติมคำว่ากำแพง เยี่ยมค่ะ จึงถูกอะไรคะ เติมคำว่าเหยี่ยว โฉบเอาไปกิน ไก่ตัวที่อะไร ไก่ตัวที่แพ้ เติมคำว่าแพ้ ออกมาจากที่ไหน เติมคำว่าซ่อน ไม่เห็นไก่ตัวที่ชนะ เพราะฉะนั้นเราเติมคำว่าชนะ จึงคุ้ยเขี่ยหา หาอะไรคะ เติมคำว่าอาหารถูกต้องค่ะ กินอย่างมีความสุข เอาละค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ที่สามารถจับใจความของเรื่องได้ถูกต้องและเติมคำที่หายไปได้ใจความที่สมบูรณ์ดีมากเลยค่ะ
เป็นอย่างไรคะเด็กๆ นิทานเรื่องไก่แจ้กับเหยี่ยว เด็กๆคะ เราไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างไก่ตัวที่ชนะนะคะ ไก่ตัวที่ชนะนั้นลำพองใจจนลืมตัวเอง เราควรจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน แล้วเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สำหรับคลิปนี้ครูก็มีใบความรู้มาให้เด็กๆได้ศึกษากันนะคะ เมื่อเด็กๆศึกษาแล้วเด็กๆสามารถนำความรู้ไปทำใบกิจกรรม แล้วอย่าลืมนำมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ